สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ FC ใหม่ FC เก่า FC พี่น้องทางฝั่งต่างประเทศด้วยนะคะพี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวนะคะทุกที่เลยนะคะเพื่อจะวันนี้พี่ใจก็จะมาสรุป4นอยของวันที่5กันเนาะไปสรุปกันเลยค่ะเพื่อนจ๋า ของเฉพาะกิจนะคะผลที่ออก52247นะคะเพื่อนจ๋า พี่ใจไม่มีเลยนะคะหลุดไปหมดเลยนะคะเพื่อนจ๋าวันนี้นะคะ ก็ ไปต่อค่ะของรอบพิเศษนะคะรอบพิเศษผลที่ออก68884นะคะเพื่อนจ๋า สำหรับ88พี่ใจก็มีเนาะในชุดรวมนะคะมีเด่น8นะคะแล้วก็84นะคะเพื่อนจ๋า84ก็มีนะคะ วันนี้ก็มี วิ่งรูด8ให้ด้วยนะคะเพื่อนดูนะคะเพื่อนถ้าเกิดตรงกับไอชุดรวมเพื่อนก็ไปจับคู่ได้นะคะเพื่อนจ๋าอันนี้ก็เข้า2บนล่างเลยเนาะแล้วก็ได้ชุดเจาะด้วยนะคะชุดเจาะพี่เจก็เจาะให้ตรงๆด้วยนะคะเพื่อนจ๋า ต่อไปรอบปกติค่ะเพื่อนจ๋ารอบปกตินะคะบางทีพี่ใจคำนวณ3สูตรก็หยิบมาผิดสูตรนะคะเพื่อนจ๋าก็ขอโทษขออภัยเนาะ จริงๆอันนี้มันต้องเป็น21อ่ะแต่พี่ใจไปหยิบ01มาอีกสูตรหนึ่งนะคะเพราะว่ามันมีเข้าเหมือนกันอ่ะ มันแล้วแต่ว่ามันจะมาตรงวันไหนเนาะ ต่อไปรอบปกติค่ะพี่น้องจ๋า05443 0ไปยืนอยู่ทำไมข้างหน้าหลักร้อยเนาะแต่ถ้าใครวิ่งก็ได้เนาะ นะคะเพื่อนๆจ๋าสำหรับ54พี่ใจก็ไม่มีเนาะ เพราะว่าไม่มีเด่น4เด่น5เลยก็เหมือนกัน43ก็ไม่มีนะคะเพื่อนจ๋า ก็หลุดไปเนาะ ก็วันไหนหลุดก็ให้กำลังใจนะคะเพื่อนจ๋าอย่าเพิ่งหนีกันไปแต่ถ้าได้ถ้า3เนาะตัวเนี่ย83น่ะ เนี่ยมันก็จะได้ตัวนี้นะเพื่อน34อันนี้นะคะ แต่ว่าพี่เจไม่ได้เขียนให้มันจะเยอะไป เพื่อนพี่เจบอกว่าเยอะแยะปะนั้นบอก ก็อยู่ที่คนชอบตัวไหนเนาะพี่น้องเนาะ นะคะต่อไปรอบ VIP พี่น้องจะรอบ VIP ผมได้ออก67786นะคะ สำหรับ86ก็มานะเพื่อนๆ86มาในชุดรวมนะคะนี่มาจับคู่นี้ด้วย เลขฝาแฝดของ9นะคะเพื่อน8กับ6เนาะมาด้วยกันนะคะพี่ใจบอกเลยว่าเป็นตัวจับคู่พี่ใจก็เขียนอยู่เนาะถ้าใครจะจับในนี้ก็ได้ไงคะเพื่อนจ๋า นะแล้วก็86มาชุดรวมนะคะเพื่อน นะสำหรับ77นะคะ77พี่ใจก็มีให้เนาะ สำหรับสายเบิ้ลสายรูดแต่ว่ามันไม่มีในเด่นชุดรวมมันได้7วิ่งรูดนะคะชุดรูดเนาะ77นะคะเพื่อน อันนี้ได้เด่นรูดนะคะ นะคะเพื่อนจ๋าโอเคนะคะเพื่อนจ๋า เราก็จะมาต่อของวันที่6กันเลยนะคะก่อนจะ เราจะไปวันที่6เราก็ต้องฟังคำเตือนกันนิดนึงนะคะเพื่อนจ๋าก่อน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่าอายุ18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะรับชมให้มีสตินะพี่น้องจะรับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ นะคะเพื่อนจ๋า ต่อไปเราไปวันที่6เนาะวันพี่จะให้เด่นที่5 6 7นะคะ6กับ9ตัวเดียวกัน7กับ4ตัวเดียวกันนะพี่น้องพี่ใจก็จับคู่ให้แล้วก็มีเจาะให้นะบางตัวนะเพื่อนๆจ๋าเพื่อนๆชื่นชอบตัวไหนก็หยิบจับเอาได้นะคะหรือจะจับคู่เองก็ได้ในนี้ก็สามารถที่จะจับคู่หรือสลับรอบแบบเที่ยวได้นะเพื่อนๆชอบรอบไหนที่พี่ใจทำดินให้ก็ไปจับได้นะคะไม่ต้อง เอาตามรอบก็ได้นะคะเพราะว่าเขาก็มี สลับเมื่อวานก็มีสลับขึ้นสลับลงเนาะ อย่างพิเศษปกติก็อยู่พิเศษพิเศษไปอยู่ VIP อย่างนี้นะคะเพื่อนจ๋า เนาะพี่แจ๊คจะวางให้แบบนี้7กับ4ตัวเดียวกัน8กับ3นะคะก็จะวางทุกครั้งนะคะเพื่อนจ๋าเพื่อนจะเอาแต่เฉพาะตัวสีน้ำเงินก็ได้สำหรับสีแดงนี่คือเขาเป็นเลขตัวแทนหรือไม่ก็เป็นตัวจับคู่หรือใครชอบก็เอาไปจับ คู่ได้หมดในนี้นะคะเพื่อนจ๋า ก็ สำหรับคลิปนี้พี่แจ๊คก็จะจบไว้แค่นี้นะคะเพื่อนจ๋าถ้าเพื่อนชื่นชอบเพื่อนๆชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้ไม่ชอบก็ผ่านนะคะไม่ว่ากันเพราะว่า มันก็มี แอดมินท่านอื่นไว้ให้เยอะแยะแต่ถ้าเราเอาไปจับคู่กับแอดมินที่เขาเด่นเด่นเปรียบเทียบกันก็สามารถได้ชุดเจาะเด่นๆเลยนะคะเพื่อนจ๋าก็ ฝากขอบคุณพี่น้องทุกกำลังใจนะคะทุกการกดไลค์กดแชร์ก็ขอทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็ มีโชคมีลาภกับพี่ใจทุกวันนะคะเพื่อนๆจ๋าสวัสดีค่ะ